ใส่ในสีแดง
สตรอเบอรี่
แตงโม เขียวเขียวเขียวใส่แดง
แตงโม
จินตลาจินตลา
ไอ้เหี้ย
เป็นพวงพวงเป็นพวงไอ้พวง นครปฐมนครปฐม
งอ
นครปฐมอะไร
ทุเรียนทุเรียน
เขียว
นครปฐมอ่ะ
ส้มโอ
ช่องไปช่องลูกเขียวตอบเมื่อกี้พี่ตอบเมื่อกี้นี้เมื่อกี้ตอบ
ปากช่องป้าจะแก่ตอนโอ้โหไอ้นี่มีงานนะ
เขียว
ไหนวะ
เขียวเขียวไปต่อ
ไอ้นี่มีงานอ่ะ
เฮ้ย หายากอ่ะ
แดงแดงสีแดง
เออโทรศัพท์โทรศัพท์
แดงญี่ปุ่น
แอปเปิ้ลเหรอ
อีกคำนึงอีกคำนึงญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมีอะไร
ภูเขาไฟ
ฟูจิ
ได้หนึ่งคำได้หนึ่งคำ ไอ้เนี่ยที่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เขียวเขียวมีขน เขียวเขียวมีขน
ว่าใครดีเนี่ย
เขียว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 มีขน
อันเดียวไอ้เหี้ย มาดามมาดามมาดามฟิน
มาดามฟิน
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้
ครูเขียนครูใช้เขียนไม่ใช่
สมัยก่อนสมัยก่อน
สีขาวสีขาวสีขาว
กูดิอย่างเงี้ย
ไอ้ที่มึงเปิดงานบวชกูอ่ะ
บ่อยๆอ่ะแม่ดู
วิดีโอ
ที่เอาไว้เก็บรูปเอาไว้เก็บรูป
อัลบั้ม
ถูกต้อง
เอาพี่เบียร์พูดรูปอ่ะ
เออไม่เป็นไร
จุดจุดแล้วมีไฟ
เนี่ย
วันเกิดวันเกิดวันเกิดจุดเลย
ถูกต้องถูกถูกถูกอุ้ยโอ้โหอันเมื่อกี้ง่ายมากอะ
ปลาไม่เป็น
หมอน
หมอนทองคืออะไร
มันทอง
ทุเรียน
อะไร ไอ้ที่เล่นคู่กับแจ็คแฟนฉันล่ะ โอ้ยนางเอกกันชื่ออะไร นางเอกชื่ออะไร
แฟนฉันมึงเคยดูเปล่า
อีน้ำ
ไม่ใช่
อะไรวะ
แฟนฉันนั่นเองอ่ะ
ปลาใบตอง
นางเอกของเปียสองก้าสองข้าง
น้อยหนาอีน้อยหนา อะไรอ่ะ ไม่ชงกับเราวะ
ฮะแดงอะไร เอาต่อต่อต่อ
อ๋อเนี่ยที่อย่างเงี้ย
อะไร แจ็ค
ไอ้ไร
มึงจำท่าอยู่ดิ
อะไรวะ
เอ้
ไก่กันเล็บ
อันนี้อะไรวะ
อ้าวอ่านไม่ออกอ่ะนี่กระต่ายชอบกินอ่ะ
อ๋อ
แครอท
เอ
อะไรอะไร สับมะละกอเหรอ
คืออะไร ไอ้ที่มันถืออยู่เนี่ย
กูยังไม่รู้ไหมล่ะ
ไอ้ที่มันถืออยู่เนี่ยอะไร
อ๋อ
ไม่ใช่ เนี่ย
อะไรวะมือถือ
คมคมอ่ะ
ไอ้นี่เบียร์ชอบรับอ่ะ
อ๋อรับมีด
เออมี
มีด
เวลาเข้าบ้านอ่ะเปิดปิดอ่ะเปิดปิดอ่ะเวลาก่อนเข้าบ้านเราต้องเปิดอะไร
ประตู
ไอ้
นั่งอะไรนั่งอะไร
นั่งอยู่เรื่องอะไร
ปี
โอ้ย ง่ายไป
ไอ้
ใส่
ดูเวลาดูเวลา
ดูเวลา
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้แจกแจก
แจกแจก
ไอ้ชอบเล่น
เอ็นชอบเล่น
ไป นอน
ไม่ใช่อะไร
อะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้
อะไรที่ครอบครอบ
ลงไฟ
ถูตัวถูตัวถูตัว
บู
ไอ้เวลาใส่ซื้อปลาใส่อะไร
ตะกร้า
หมดเวลา
ไอ้นี่มันเปิดออกมาปุ๊บสะบัดก่อน
ใบเยอะเลย
เยอะ
เออลืม
ไอ้อะ
ใส่ส้มตำ
ม่วง
ใส่ส้มตำแม่ชอบกินแม่ชอบกิน
มะกอ
น้อยเท่งน้อยเท่ง
เออน้องไอ้เท่ง
ต้มชา
ไม่ใช่
ส้มชา
ส้มชาเป็นไงวะ
พี่คิมก็กินเหรอ
ใส่ผ้าใส่ผ้า
ตาย
เอามีผ้าเออ
ดูแลกันดีๆนะ
เอาไว้ถูตัว
ไว้ล้างจาน
ล้างจานเออล้างจาน
ล้างจานก็ได้ ถูตัวก็ได้
เอา
นิ่ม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 สกอนบ็อกสกอนบ็อกเออ
โง่อย่างนี้
แปรงแปรง
แปรง
ในโถ
ในโถ
แปรงโถจะโคกเหรอ
แปรงในโถ
ไม่วิธีการทำมันคืออะไร
ไอ้นี่ดูส้วมเหมือนควาย
นี่ของพี่นาย ข้าม
ไอ้ตัว
มีฟองมีฟอง
สบู่
อ่ะ
ลาด
เราทำอะไรเรากำลังทำอะไร
อาบน้ำ
โอ้โห
โอ้โหวันนี้อ้วนจังวันนี้อ้วนจัง
สี่เหลี่ยม
แปรงไม่
หน้าเซเว่น
อ๋อไอ้กิโลช่างใช่ช่าง
เออ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ช่างน้ำหนัก
เออ
ช่างน้ำหนัก
โอ้โห
ไอ้บอยชอบกิน
ไอ้บอลชอบกิน
โอ้ย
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 ยาพารายาแก้ปวด
ทำเองได้
ไก่
อะไรอะไรอ่ะถ่ายคนเชียร์ดิเออเออได้ตั๊กแตนอยู่
มีเหล็กเหล็กเหล็ก
พึ่ง
ห้ามพูดนะ
ไอ้นี่มันกัดอยู่ทุกวันนะไอ้นี่มันกัดอยู่ทุกวัน
เฮ้ยห้ามพูด
เอ้ากูบอกกัดอยู่ทุกวัน
ห้ามพูด
มีลูกตรงท้องมีลูกตรงท้อง
จิงโจ้
เฮ้ยห้ามพูด
เหรอทำหน้าก่อน
อันนี้ไอ้เหี้ยยาก
มามาน้
อะไร
ไม่เนี่ย
หมดเวลา
อะไรอ่ะมึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เหี้ย
นก นกเหี้ยกระโดดด้วยไอ้สัตว์เอ้ยควาย
ถูกแล้วถูกแล้ว
ทำหน้าทำหน้า
ข้างหลัง
เดี๋ยวอะไรเหี้ยอะไรเลยนะไอ้เหี้ยมึงทำได้ดิ ตาตา ไอ้เหี้ยตา เอ้ามึงเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยมาเนี่ยก็ตาไอ้เหี้ย ตานี่คือเหี้ยอะไรอย่างนั้นโอ้
มึงทำท่าไหนอ่ะ
มึงก็เลยกันนึกอย่างนี้
เดินมาทำท่า
ไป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 ใบของมึงอ่ะ ไก่เหรอ
หลอกก่อนหลอกก่อนหลอกก่อนแล้วก็บิน
ข้าวข้าวเหี้ยหลอก
หลอกเฮ้ยเออผีอะไรไอ้เหี้ย
หลอก
ผีหลอกเหี้ยไอ้เหี้ยตัดไอ้ควาย ผีอะไร
ช้างอะไรวะ
บ้านเหี้ยนัด
ไก่ไก่
ไอ้เหี้ยอะไร
อีกระ
ข้างบ้านนัด
ไอ้วัว
ข้างบ้านนัดไอ้นี่มันอย่างเงี้ย
อีกะทิอีกะทิ
ทานทาน
อีกะทิ
หมดเวลา
น่ากลัว
พูดได้
ไอ้ที่ล้างจานอะคืออะไร
เออ
อ๋อฟองน้ำ
โอ้โห
ใส่ใส่ขอตั้งงาน
อ๋อไอ้ที่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใส่นิ้วอ่ะใส่นิ้วอ่ะมึงถามอะไร
อะไรอ่ะที่ใส่นิ้วอ่ะ
ที่ใส่นิ้วอ่ะ
ไอ้ที่อยู่ในร้านทองอ่ะ
เนี่ย
แหวนเหรอ
ถูกต้อง
เย็บผ้า
เย็บผ้าไงอะไรไงใช้เย็บผ้าอะไร
ไอ้ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูดได้ก่อนดูดได้แล้วแทงอะไร
หอยเหรอ
ดูดได้แทงหอยอะไรแล้ว
โอ้ยไอ้บอลมันพูดอะไร
ไป
อะไรใส่ได้
เวลาอยู่เร็ว
จะเย็บผ้าต้องใส่อะไร
ใส่อะไร
เย็บผ้า
ต้องใส่อะไรก่อนเย็บผ้า
ต้องมีอะไร
อุ้ยจิ้มมือแล้วเลือดออก
เออ
หมา
เออ
หมดเวลา
โอ้
โอ้ยเป็นยาอ่อนที่
ห้ามออกเสียงออกเสียง
ตัดอะไรตัดอะไร
เนี่ยมีหูอ่ะหูใหญ่หูใหญ่หูใหญ่เนี่ย
แป๊บแป๊บร้องเหมือนกระเป๋า
อะไร
เออเร็ว
เออช้าง
ไอ้ยา
เออก็ช้างร้องไง
แป๊บเหรอ
เออแป๊บ
แป๊บไม่ใช่
ทำลิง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 
เออกระช้างอะเนี่ย
ช้าง
ยากตรงไหนอ่ะ
ไอ้ที่มันกัดเราอะ
กัดหมาเหรอ
ไอ้ที่มันกัดอะไรอ่ะ
งูเหรอ
เออไอ้นี่มันมีหลังด้วยอ่ะ
มด
เออมด อันนี้ที่บอลชอบดูดอ่ะ อันนี้ที่บอลชอบดูดเลยอ่ะ
ไปเหรอ
แต่ก่อนนะ อย่างเงี้ย
ไอ้บ้าเรื่องหนังกระดูกเนี่ย
ก็ที่มันเป็นสัตว์อะไรล่ะที่ชอบดูดอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรม้า เออ
บอกด้วยว่าสีดำแว่น
กาแฟนะ
อะไรอะไรเต็ม
เป็นผ้า
ไม่ใช่
เป็นอะไรดำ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 แว่นกันแดด
ทำฟอยอ่ะ
นี่รองเท้า
ไม่ใช่ดูด
อุปกรณ์ในรองเท้า
ไว้ผูกไว้ผูก
เชือกเชือกอะไรรองเท้าเชือก
ตากผ้าใช้อะไรใช้อะไร
ใช้อะไร
ใช้อะไร
เสื้อหมด ทำไมไปกันยายจะมอง
กงอ่ะเออ
แม่
ไอบอลไอบอลไอบอล
อะไรอยู่ในอะไรหมูอะไรควายไม่ใช่อะไร
เฮ้ยต้องมีคนใบ้บอลควายวะ
สีเขียว มีต้นไม้เยอะสีเขียวต้นไม้เยอะต้นไม้เยอะ
อ๋อยังหมูป่า
แล้ว
ไอเบียร์ตอนนั้นหมูป่าใช่ไหม